สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจ Civic Dimension นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าไฟหน้าเดิม งานไต้หวัน depo Civic ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สาม นะครับ คู่ละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีส่งเอกชนนะครับ สินค้าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ ใครสนใจสินค้าโทร ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ไฟเดิมไฟหน้าเดิมสวยๆเลยนะ อันนี้เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย คู่ละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งขนส่งเอกชนทั่วไทยเลยนะครับ ร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้เป็นงานไต้หวัน depo เป็นงานเทียบแท้นะครับ คุณภาพดี นี่นะ ใครจะซื้อแยกเราก็ขายนะครับ แยกข้างเดียวนะครับ เราก็ขายนะ นี่เลย งานไต้หวัน depo พร้อมส่ง ใครใช้รถ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สาม อยู่สามารถเอาไปใส่แทนกันได้เลยนะครับ Civic อี เอส ตาหวานนะ ใครเข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Civic Dimension ด้วยนะครับ วันนี้เอามาไลฟ์สดเท่านี้นะครับ ไฟหน้าเดิม Civic Dimension ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สาม นะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ